เอาครับสวัสดีครับทุกคนโยบผมลาวนะครับจองพัดลอจิง สบายดีพี่น้องชาวลาวด้วยนะครับเอาครับมาชม กระชังนะครับกระชังปลาปลาทับทิมนะครับ นี่นะครับ เยอะมากครับ นะครับปลาเต็มเลยนะครับ เป็น ปลาทับทิม ทั้งหมดเลยนะครับเราจะทั้งหมดนะครับนี่ครับเยอะมากครับ นะครับอย่าลืมติดตามจองให้ด้วยนะครับนี่นะครับ เป็นกำลังใจให้จองด้วยนะครับ แอว แรกเลยนะครับ งานลงนะครับถ้ากลัว นี่นะครับเป็นปลาหมดเลยนะครับ เยอะมากครับ นี่ครับนูไปถึงนู้นนะครับเป็น เยอะครับเยอะ นี่นะครับ เป็น ความปลา ทับทิมนะครับ นะครับแลกกันนะเลยนะครับแลกกันเลยนะครับ เยอะมากนะครับ เม้นได้นะครับเม้นได้เม้นอะไรก็ได้นะครับเม้นมาตามก็ได้ครับ เม้นดาเม้นหวาเม้น ติจมได้หมดนะครับ มาแลกกันเลยนะครับนี่นะครับ เป็นกระจังนะครับกระจังปลาทับทิมนะครับ ก็จะส่งนะครับส่งส่งให้ แม่กาแม่ได้มานะครับผมจะมารับตึงเตเลยนะครับ นี่นะครับ มาแลกกันนะครับ ลงไปไม่ได้นะครับแต่ว่า ถ้ากลัวเกนะครับไม่รู้มีเกไหม นะครับ เยอะมากนะครับย้อนแจ้งมาไม่รู้นะ นู่นไปตึงโน้นแล้วนะครับรีบๆไปเลยนะครับ เยอะนะครับ เตือนเลยนะครับ ด้านนู้นนะครับ โอ้ นะครับ อันนู้นไม่รู้แยงอะไรกันนะครับเตือนเลยปลา นี่ครับ พามาชมนะครับพามาชม ชมกันแล้วนะครับ ไม่มีคนกันนะครับว่าจะตามว่า ลงกี่วันจับกี่วันนะครับ นี่นะครับ เยอะนะครับ มันเป็นอาหารนะครับอาหารปลา ทับทิมนะครับ นี่ครับเยอะนะครับ เต็มเลยนะครับ แล่ครับแล่ตากันลาววันนี้แล่ปลากันลาวนะครับ เป็นปลาทับทิมนะครับ ก็จะเรียกสองชนิดนะครับแต่นี่ปลาทับทิมกับปลานิ่นนะครับ จะส่งให้อเมริกา ไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไม่รู้ว่าลงเรือนี้ได้ไหมครับที่ลงไปแลกแก่ๆนะครับ เรือจมมาไม่รู้นะครับมีเคมาไม่รู้นะครับ นี่นะครับ นี่เต็มเต็มเลยนะครับ เยอะนะครับไปถึงนู้นเลยนะครับนู้นดิบเลยนะครับ เอานะครับ อย่าลืมช่วยติดตามจองด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้จองด้วยนะครับนี่นะครับ แค่จับแล้วนะครับรุ่นนี้แค่จับแล้ว ถ้าเลือกจับก็จับได้เลยนะครับ ไม่ทราบว่ากี่วันกันนะครับก็จับกัน นี่นะครับ มาแลกกันลาวแลกกันลาว นู่นครับตัวนู้นตายเลยนะครับต้องใกล้จะตาย นี่ครับเลี้ยงปลาทับทิมนะครับ กำไรดีนะครับแต่ว่าตามมันว่า น้ำมาน้ำไรกับ อืม อะไรปลาตายกับรายบาทขันนก เสียรายบาทขัน นี่ครับแลกกันมานะครับ เอานะครับ มาชมกันเลยนะครับมาชมกันนี่นะครับ แลกกันแก่ๆเลยนะครับเยอะนะครับเยอะนะเป็นปั้นนะวัดลงกระจังนะครับ เตือนไปเลยนะครับนู่นครับ ไม่มีคนแลกกันนะครับเขาปักเตียงนะครับไม่ได้ตามว่าเขากี่วันจับที่นะครับ เยอะนะครับเยอะ เป็นปลาทับทิมนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับหน้าวัด นี่นะครับ มันแลกกันลาวนะครับแลกกันลาว เม้นได้นะครับเม้นได้ นี่นะครับเป็นปลาทับทิมทั้งหมดเลยนะครับ ตามได้ได้หมดนะครับตามเราตามได้นะครับ อย่าลืมช่วยติดตามช่องให้ผมกันนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับได้ทำต่อไปนะครับ นี่นะครับ ก็จะเลี้ยงอยู่สองชนิดนะครับสองชนิดเป็นปลาทับทิมกับปลานิ่นนะครับแต่นี่จะเป็นปลาทับทิมนะครับมันจะง่ายอยู่ว่านะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับถ้าเป็นปลา นิ่นจะใช้เวลานานว่านะครับนี่นะครับเยอะนะครับ หย่อนแจ้งมาไม่รู้นะครับ แลกกันเลยนะครับแลกกันเลย เม้นได้นะครับตามได้เม้นได้นะครับ นู่นครับที่อยู่ในน้ำที่จับอยู่นู่นครับปลาเขาลุดนะครับเวลามันลุดไปมันอยู่แถวนี้นะครับมันไม่ไปไหนจับอยู่เต็มเลยครับตรงนู้น ไกลๆนู่นครับในน้ำ จับอยู่เยอะมากนะครับ นี่นะครับพามาแล่นก่อนนะครับเดี๋ยววันหลัง มาตรงกับเทเขาไม่ได้ปักเตียงนะครับจะได้ ตามรอบตามว่าเออ หอบเต่าได้จ่ายประมาณกี่วันได้นี่การทำกระจัง กี่ ลงทุนเต่าได้ประมาณนี้นะครับ ในตามแบบละเอียดละเอียดนะครับมาเตี๋ยวล่างนะครับนี่มาแล่ พอเป็นพิธีก่อนนะครับ นะครับ เป็นปลาทับทิมนะครับทับทิมทั้งหมดเลยนะครับ เม้นได้นะครับเม้นได้เม้นมาได้เลยนะครับเม้นมาด่าก็ได้ครับ ดาวไม่เหลืองลาว ดาวไม่เหลืองจังเลย มาใต้เลยนะครับไม่ครับมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากเลี้ยงนะครับ ครับ เดี๋ยววันหลังจะตามไม่ละเอียดเลยครับว่าเออ จ่ายออกแต่ใดนะครับลงทุนกี่วันกี่เดือนลงปลา ซื้อปลามาตัวเต่าได้ กี่วันจับได้ค่ายโลเต่าได้ลงโลเต่าได้นี่นะครับจะตามตามไม่ละเอียดนะครับวันหลัง นี่มาเลยพอ เป็นพิธีก่อนนะครับวันนี้ เยอะนะครับ เต็มเลยนะครับประมาณ เป็นร้อยนะครับเป็นร้อยกระชังเลยนะครับ ไล่เจ้านะครับเป็นคนก้องในหมู่บ้านนะครับไล่เจ้า เป็นทิพย์เจ้านะครับ นะครับ เป็นทิพย์เจ้าเลยนะครับ ไม่ได้มาเป็นทิพย์เจ้าไม่ได้นะวะ นะครับ นี่นะครับเต็มเลยนะครับ ปลาเต็มเลย เป็นปลาใน ไล่วนนะครับว่าคือจวงน้ำขึ้นนะครับปลานกไป ไล่กระชังนะครับนกไปเป็น อืมไล่ไล่นะครับว่าถือปลานกไปจวงน้ำพ้นมัน ตกนะครับ มันจะเสี่ยงช่วงมันนี้นะครับเลี้ยงปลาไปไหนแต่ว่าตามเมื่อไม่มีอะไรครับ กำไรดีนะครับกำไรดีใช้เวลาไม่นานนะครับ มาลงไปได้เลยครับแถวนี้นะครับ นี่นะครับ อย่าลืมช่วยติดตามช่องให้ด้วยนะครับ นี่นะครับเยอะนะครับ อ๋อนะครับ เดี๋ยวป้ามามาตั้งป้ามา ตามให้ละเอียดเลยนะครับอยากไอมาตามไม่ได้เม่นเม่นเม่นตั้งไว้ได้เลยนะครับ มาลงทุนต่อได้ได้ตันปันนั้นปันเปืนเปืนนะครับเอานะครับวันนี้ ขอแค่นี้ก่อนนะครับอ๋อครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ